If you like that, check this out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า ประธานลิวเชื่อกาเบรียลมีหวังได้ย้ายไปบิ๊กทีมแดนผู้ดี กาเบรียลมากันเฮส เป้าหมายของทีมอาร์เซนอลและเชลซี เตรียมที่จะย้ายไปยังสโมสรใหญ่ๆ ตามคำกล่าวของเคลาดโลเปส ประธานสโมสรลิว ทางอาร์เซนอลและเชลซีสองทีมจากลอนดอน คาดหวังว่าจะได้เข้าพูดคุยกับโลเปส เพื่อหาข้อสรุปในการดึงตัวกาเบรียล โดยแนวรับรายนี้ตกเป็นข่าวกับเอเวอร์ตันตามการรายงานจากการเดียน ซึ่ง3สโมสรจากพรีเมียร์ลีกตอนนี้ ก็พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อชิงตัว ดาวเตะลีกเอิงมาครอง ดาวเตะวัย 22 ปี เป็นดาวรุ่งที่กำลังถูกจับตามองเป็นอย่างมาก และทางโรเปส ประธานสโมสรของทีมเจ้าตัว ก็ได้ออกมากล่าวถึงความเห็นของเขา เขาเป็นเหมือนเครื่องจักรอย่างแท้จริง ดังนั้นสำหรับผม เขาทำได้ดีในแนวรับของเขา ถ้าไม่ใช่ปีนี้ มีโอกาสที่เขาจะย้ายไปยังสโมสรใหญ่ ผมมั่นใจว่าแนวทางของเขาจะติดทีมชาติบราซิลได้ เขาตกเป็นข่าวกับสโมสรในประเทศอังกฤษ และเขาก็ชัดเจนว่าตกเป็นข่าวกับสโมสรอื่น ที่สอบถามเกี่ยวกับค่าตัวเขา หรือเดินหน้าเพื่อคว้าตัวเขา แต่พวกเรายังไม่รีบกับเรื่องนี้ ปืนเปิดศึกแย่งมิดฟิลด์ดาวรุ่งแรน อาร์เซนอลพร้อมเปิดศึกในการแย่งตัวโนอาฟองซัว กองกลางดาวรุ่งของสโมสรแรนในฝรั่งเศส ตามรายงานจากฟุตเมกาโต้ระบุว่าปืนใหญ่ให้ความสนใจมิดฟิลด์วัย 16 ปีรายนี้ ซึ่งทางมิเกล อาร์เตต้าได้จับตาผลงานอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะการลงเล่นในเวทียูฟ่ายูธลีก อย่างไรก็ตาม การแย่งชิงตัวฟองซัวไม่ง่ายแน่นอน เพราะในรายงานเผยว่ามีทางปารีสแซงต์แชร์แมงและเซบีย่าที่สนใจกองกลางดาวรุ่งรายนี้ด้วย ทั้งนี้บรรดาสโมสรใหญ่ๆ มีโอกาสที่จะได้ตัวกองกลางรายนี้ไปครอง เพราะทางฟองซัวยังไม่ได้เซ็นสัญญาอาชีพกับแรน ส่งผลให้หลายๆทีมมีโอกาสเจรจาดึงตัวไปร่วมทีม แข้งปืนรวมอาร์เตต้าและโค้ชตกลงลดค่าแรง 12.5% บรรดานักเตะทีมชุดใหญ่ มิเกล อาร์เตต้าเทรนเนอร์ และบรรดาโค้ชของทีมอาร์เซนอลตกลงลดค่าแรงลงมา 12.5% ตามแถลงการของสโมสร ตอนนี้บรรดาสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังเจอปัญหาด้านการเงินอย่างหนัก หลังจากเกมลีกต้องหยุดตัวลงไป เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อ ซึ่งทำให้ทีมต่างๆ ต้องลดจำนวนพนักงาน และให้รัฐบาลช่วยเหลือ โดยล่าสุดปืนใหญ่ได้ออกแถลงการเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ว่าสโมสรได้ตกลงกับนักเตะในทีมชุดใหญ่ รวมไปถึงอาร์เตต้าในฐานะเทรนเนอร์ และบรรดาโค้ชต่างๆ ที่จะลดเงินค่าแรงลงมา 12.5% เพื่อช่วยเหลือสโมสรในช่วงนี้ อย่างไรก็ตาม ในแถลงการระบุว่าจำนวนเงินที่ลดลงไป จะจ่ายคืนให้นักเตะและทีมงานทุกๆคน หากว่าสโมสรสามารถประสบความสำเร็จ และทำได้ตามเป้าหมายที่ตกลงกันไว้ในซีซั่นนี้ แต่ไม่ได้ระบุอย่างละเอียดว่ามีเงื่อนไขใดบ้าง สำหรับอาร์เซนอลตกเป็นข่าว ได้เรียกตัวแทนนักเตะและกุนซือมาหารือในเรื่องนี้ ตลอดช่วงสัปดาห์ที่แล้ว และเพิ่งจะมีการแถลงการออกมาอย่างเป็นทางการ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แฉโอซิล 1 ใน 3 แข้งปืนปฏิเสธลดค่าเหนื่อย เมซุตโอซิล สตาร์ดังทีมอาร์เซนอลเป็น1 ใน 3 ผู้เล่นของทีม ที่ปฏิเสธการลดค่าเหนื่อย แต่เสียงส่วนใหญ่ในทีม ยอมตกลงตามที่สโมสรร้องขอ สโมสรอาร์เซนอลประกาศอย่างเป็นทางการว่าบรรดานักเตะและโค้ชพร้อมใจลดค่าเหนื่อยลง 12.5% เป็นเวลา 12 เดือน เพื่อพยุงสถานะทางการเงินของสโมสร ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อ อย่างไรก็ตาม สื่อในอังกฤษออกมาแฉว่า มีนักเตะ3คนไม่เห็นด้วยกับข้อตกลงนี้ โดยที่หนึ่งในนั้นคือเมซุตโอซิล จอมทัพคนดังของทีม แต่ก็ยอมทำตามเสียงส่วนใหญ่ของเพื่อนร่วมทีม โอซิลเป็นผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยมากสุดของสโมสรที่ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ขณะที่เอเย่นส่วนตัวของเขาเคยออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ ว่าดาวเตะเชื้อสายเติร์กไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ เพราะยอมรับการเลื่อนเวลาจ่ายค่าเหนื่อยมากกว่าที่จะถูกหันค่าเหนื่อยลง ไม่ต้องย้ำ เมอร์สันชี้ ปืนหลังห่วย ต่อให้เป๊ปมาคุม ก็ไม่มีทางได้แชมป์ พอเมอร์สันให้ความเห็นว่าต่อให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเข้ามาคุมทีมอาร์เซนอลแต่ด้วยสภาพทีมในตอนนี้ ก็ยังไม่มีทางพายักษ์ใหญ่ลอนดอนลุ้นแชมป์ได้แน่นอน ปืนใหญ่ออกสตาร์ทซีซั่นนี้ด้วยการมีอูไนเอเมรี่คุมทีม แต่หลังจากกุนซือชาวสเปนทำผลงานย่ำแย่ เขาก็โดนตะเพิดออกไป มิเกล อาร์เตต้าได้รับการแต่งตั้งให้เขาไปนั่งเก้าอี้แทน ก่อนจะพาทีมทำผลงานดีขึ้นตามลำดับ แต่ตอนนี้ยังรั้งอันดับ 9 ของตารางพรีเมียร์ลีก พูดถึงโอกาสลุ้นประสบความสำเร็จของอาร์เซนอลในอนาคตอันใกล้นี้ ตำนานของทีมอย่างเมอร์สันบอกว่า อาร์เซนอลจะท้าชิงแชมป์ไหม ต่อให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่ามาคุม ก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ อาร์แซน เวนเกอร์เคยพูดตลอดว่ามันเป็นเรื่องของผู้เล่นในทีม แต่สำหรับอาร์เซนอลในตอนนี้ยังเป็นทีมที่ดีไม่พอ ยังไม่ใช่ชุดผู้เล่นที่ดีพอ ผมชอบอาร์เตต้านะ ผมชอบจริงๆ และคิดว่าเขาจะทำผลงานได้ดีกว่ากุนซือคนก่อน อย่างอูไนเอเมรี่ แต่ในขณะเดียวกันกับการจะลุ้นแชมป์นั้น ผมคิดว่าพวกเขายังอยู่ห่างเป็นล้านไมล์พวกเขาเล่นเกมรับไม่ได้ และเมื่อป้องกันไม่ได้ คุณก็ไม่สามารถลุ้นแชมป์ได้ แล้วมีเรื่องให้มองในแง่ดีมากๆไหม ผมคงต้องบอกว่าไม่ พูดตามตรงเลยนะ ผมไม่รู้ว่ามีทีมไหนที่ได้แชมป์โดยที่พวกเขาเล่นเกมรับไม่ได้บ้าง ถ้าป้องกันไม่ได้ คุณก็จะไม่มีทางได้แชมป์ใด ๆ เป็นเรื่องปกติ คุณไม่มีทางจะยิง3ประตูได้ทุกเกมเพื่อเอาชนะ หรือหวังแบ่งแต้มไปตลอดหรอกนะ เพราะงั้นจนกว่าเขาอาร์เตต้าจะขันให้แน่น พวกเขายังอยู่ห่างเป็นล้านไมล์นี่จะเป็นการ comeback กลับมาอย่างช้าๆ ของอาร์เซนอลเขากล่าว เชสไม่ปิดโอกาสรับงานคุมทีมราชันในอนาคต เชสฟาเบกัส มิดฟิลด์ของโมนาโก เผยว่าไม่ปิดอนาคต หากมีโอกาสได้ทำงานโค้ชกับเรอัลมาดริดกองกลางวัย 32 ปี มีสัญญากับทีมดังแห่งลีกเอิงฝรั่งเศส จนถึงปี 2022 ซึ่งแม้ว่าเจ้าตัวจะเป็นเด็กปั้นของบาร์เซโลนารวมถึงเป็นนักเตะในทีมชุดใหญ่ แต่ไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายไปทำงานโค้ชกับคู่ปรับอย่างเรอัลมาดริด คุณไม่มีทางพูดว่าไม่ ผมรู้เรื่องนี้ชัดเจน ในฐานะนักเตะ แต่ในฐานะโค้ชมันแตกต่างกัน เพราะคุณสามารถทำงานได้ถึง 30 ทีม ในเส้นทางอาชีพ เชสกล่าว ในฐานะนักเตะ สัญญานั้นยาวนาน แต่ในฐานะโค้ชคุณมีโอกาสมากกว่า เพราะพวกเขาสามารถไล่คุณออกจากทีมได้ หลังจากทำงานแค่ 2 วันเท่านั้น